สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็เหมียวเล็กก็ร้องทั้งคืนเลยนะคะ สงสัยอยากออกไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าเขาเขาเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคะ อาการของเขานะคะ หนูก็เลยอยากให้เขาได้ทำหมันนะคะ ดูหน้าเขานะคะ สงสารเขานะคะ มีแต่ร้องกับร้องแล้วก็ทำข้าวของตกพังนะคะ เขาก็ไม่อยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยอาการที่เขาหงุดหงิดนะคะ เนี่ยค่ะ ตื่นขึ้นมาวันนี้นุกจะต้องทำอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ ก็เคลียร์ในบ้านให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง แล้วก็ออกไปหาเด็กๆข้างนอกนะคะ ไปหาเด็กๆข้างนอกอวันนี้นุก มีผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตา เหมียวเล็กแล้วนะคะ ให้เหมียวเล็กได้ไปทำหมันแล้วนะคะ เพียงแต่ว่านุกจะต้องหาวัน ประมาณว่าให้เขาหยุดร้องก่อนนะคะ ให้มดลูกเขาปกติก่อน ให้เขาหยุดร้องก่อนถึงจะได้หาวันไปนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่ที่เมตตาน้องให้น้องได้ทำหมันนะคะ ก็นุกก็ เดี๋ยวจะออกไปหาเด็กๆข้างนอกกันนะคะ ออกไปหาเด็กๆข้างนอก แต่ว่าให้กินหมดแล้วนะคะ ข้างหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้านก็นุกจัดการให้เคลียร์ให้กินหมดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็เอาออกมาผ่อนคลายนะคะ ทำความสะอาดกรงกระบะทรายอะไรให้เขานะคะ แล้วก็ให้แม่เขาได้เข้ามาหาเขา ซึ่งก็ต้องให้อยู่กันในกรงพับแบบนี้นะคะ ให้อยู่ข้างนอกกรงเดี๋ยวลูกเขาปีนป่ายหนีไปนุกจับไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในวัยซุกซนนะคะ เขาก็ได้สัมผัสแม่เขาได้อยู่กับแม่เขานะคะ ก็นี่เป็นวันหยุดที่ ที่นุกก็ตักตวงเอา ประโยชน์สูงสุดให้เด็กๆนะคะ แล้ววันนี้นุกก็ยังจะต้องได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าแม่นาได้เมตตาให้นุกไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆ แล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งที่เมตตาสมทบค่าอาหารมาให้เด็กๆด้วยท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ก็มีหลายส่วนนะคะ ส่วนที่นุกจะต้องอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ให้มาไว้แล้ว ส่วนที่เด็กๆที่จะได้ไปทำวัคซีนลูกของแม่เฟื่อง แล้วก็ส่วนเรื่องของค่าอาหารก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนเรื่องของดูเจ้าดำน้อยไออัญชันน้อย ส่วนเรื่องของเหมียวเล็กจะไปทำหมันมันก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ มันคนละส่วนกันนะคะ นุกจะเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้ไปปะปนกันนะคะ แล้วก็วันไหนที่นุกได้วันนุกก็จะได้พาเหมียวเล็กไปทำหมันนะคะ ซึ่งนุกก็ จัดเตรียม จัดเตรียมกรงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเตรียมกรงไว้เรียบร้อยนุกเอากรงของแม่เฟื่องนะคะออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะนุกเอาออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่นุกจะเอาไปเก็บไว้ในบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้นี่ก็เอามาตากแดดนะคะ ให้เหมียวเล็กเขาได้ พักฟื้นหลังจากทำหมันนะคะ ก็ นุก ตากแดดเสร็จก็เอามาเก็บไว้ในบ้านนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ